Damn. Last time I saw her on the street, with a good look that pretty good that man. I got something to tell her about it. Hey, yo, check this
และนี่คือสภาพโต๊ะคอมผมก่อนได้รับการ modify และนี่ก็คือโต๊ะคอมผมก่อนได้รับการ modify นะครับ มีทั้งสายอะไรตุงนังเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอน modify กันนะครับ ว่าผมจะทำยังไงให้สายพวกนี้มันหายไปเหมือนตอนต้นคลิปนะครับ และเริ่มแรกมานะครับ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ สว่านนะครับเห็นได้ว่าอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ แล้วผมกำลังจะหยิบนะ ตอนนี้นี่ผมทำการเล็ง position นะว่าผมจะเอายังไงนะครับ ตอนนี้ผมมีแบบแปลนอยู่ในหัวนะครับ แต่ผมไม่ได้เขียนออกมาเป็นกระดาษนะ ผมก็เลยแบบดูหน้างานอีกทีด้วยนะครับ ว่าเราจะเป็นแบบ ไม่ต้องมีหลักการมากมายนะครับ เราเห็นมาไหนปรับได้ก็ปรับนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องปิดคอมมันก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบช็อตตายนะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการเจาะด้วยนะสว่านนี่เตรียมมาละ และนี่ก็เป็นหลักการทำงานของผมนะ ผมจะลิงสายไฟก่อนนะว่าเราจะเอาสายไฟไว้ตรงไหนบ้างนะ ทั้งสายไม้สายแป้นพิมพ์นะ ผมก็จะเอาออกให้หมดนะ เป็นการเคลียร์พื้นที่ไปในตัวนะ เนี่ยพวกสายลงสายแลนผมก็เดินมาแล้วนะ มันก็เลยจะแบบเป็นระเบียบนิดนึง แล้วก็ไม้ปัดขนไก่ปัดนะ เพราะว่าฝุ่นมันค่อนข้างจะเกาะเลยนะ และสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะกำจัดยากที่สุดเลยก็คือสายหน้าจอนะครับ เพราะว่ามันทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ แล้วมี2เส้นอะแล้ว2จอก็กลายเป็น4เส้น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ถ้าจะเจาะโต๊ะก็ไกลอยู่นะ มันอาจจะต้องรูใหญ่มาก ซึ่งสว่านผมอะไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้นะ เพราะเป็นแบบสว่านกากอะเอาง่ายๆ ผมก็เลยต้องเอา cable tie มารัดหลังจอนะ เพื่อไม่ให้แบบมันดูเละเทะมากจนเกินไปนะ พอมารัดแล้วมันก็อาจจะดูเป็นระเบียบขึ้นสักนิดนึง นิดนึงก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ทั้ง2จอเลยนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องตัดสินใจในการเจาะโต๊ะที่ผมซื้อมาด้วยเงินของผมเองใน3ปีที่แล้วนะ จังหวะนี้ผมก็ต้องเล็งสักนิดหนึ่งนะ เพราะถ้าเจาะไม่ดีก็จะเสียฟรีนะครับ เดี๋ยวถ้าทำการลงดอกละ เจาะนี่ผมจะค่อยๆ mark นะ นี่ โชว์ด้วยเป็นไง สว่านมันไม่ค่อยมีแรงนะ ผมก็เลยเจาะไปหยุดไปนะครับและเมื่อผมเจาะโต๊ะเสร็จนะ ผมก็ต้องมาเจาะแผ่นรองเมาส์กันต่อนะ เพื่อให้มันตรงกับรูที่เราเจาะเอาไว้แล้วเอาสาย USB ของเมาส์และคีย์บอร์ดใส่ลงไปนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ไม่งั้นอาจจะมือแหกได้เลยนะ ก็เล็งเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โห แล้วปัญหาที่ผมได้พบเจอตอนนี้ก็คือตอนที่ผมลากเมาส์นะครับ ปรากฏว่าโต๊ะมันนูนนะ แล้วทีนี้มันก็ดันเมาส์เป็นแบบเป็นหลังเต่านะ ผมก็เลยต้องมาขัดให้เรียบสักนิดนึงนะ ถือว่างานหยาบเลย จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเปิดให้ดูหรอก เพราะว่างานมันชุ่ยมาก ไม่รู้ว่าจะเสียโต๊ะฟรีหรือเปล่านะ แล้วต้องมารอดูท้ายคลิปนะว่าผมจะพอใจแค่ไหนนะกับการทำแบบนี้
สักหน่อยนะ โอเค
และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ผมได้ตั้งใจ modify โต๊ะคอมของผม ให้ดูน่าใช้งานน่าเล่นมากขึ้น นี่คือสภาพโต๊ะผมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโอเคทุกอย่างนะ แต่ติดอย่างเดียวคือไอ้เจ้าเมาส์นี่นะ สายมันทั้งสั้นทั้งกุดนะครับทำให้ผมหงุดหงิดในการเล่นมากนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ได้แค่นี้นะ เราไม่ใช้ wireless ไง แต่ว่าแป้นพิมพ์นี่ผมโอเคสุดๆเลยนะ เพราะว่ามันทำให้ผมได้เล่นเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันไร้สายขึ้น ก็ถือว่ามีแต่ข้อดีนั่นแหละ ถ้าไม่นับว่าโต๊ะเป็นรูนะ ส่วนไมค์นี่ก็ปกติดีนะครับ ไม่เห็นสายนะ เคสคอมก็เรียบสนิทไปกับโต๊ะนะครับ เห็นแค่สายด้านหลังนิดนึงมันเก็บไม่ได้จริงๆนะ สายคอมมันสั้นนะที่ทุกคนเห็นนะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ทุกคนดูแล้วกัน แล้วก็ให้ทุกคนตัดสินด้วยนะครับว่าโต๊ะคอมของผมเนี่ยมันผ่านไหมหรือว่าต้องปรับแก้ตรงไหนนะ แต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวบ๊ายบายนะ